ขอกราบสวัสดีครับ FC แฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาสุดชาแนลนะครับ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้นะครับก็เป็นวันที่ 30 มกราคมนะครับ 2568 นะครับ ขึ้น 3 ค่ำ เดือน 3 ปีมะเสงนะครับ พ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ 30 อื่นก็วันศุกร์ มื้อฮื้อก็วันเสาร์นะครับ เป็นมื้อเลขออกหวยออกนะครับ ตาสุดกะสิมาโค้งสุดท้ายให้ FC นะครับ มื้อนี้นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ตาสุดสิเน้นให้ตัวใดนะครับ ให้ FC มาเบิ่งนะครับ มาพิจารณานำกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ไปเบิ่งเลขของเจ้าดำก่อนนะครับ เลขของเจ้าดำนะครับ ที่ได้ทำพิธีขอนะครับ ตั้งแต่วันอังคารที่แล้วนะครับ เพิ่นก็ให้สามตัว สองตัวนะครับ <coughs> ให้ FC มาตีเบิ่งอีกนะครับ พิจารณาเบิ่งอีกนะครับ หา เห็นบ่คือกันกับตาสุดเห็นนะครับ ตีบ่คือกันนะครับ เพิ่นให้แบบนี้นะครับตาสุดก็ สามตัวท้ายนะครับสามตัว ข้างบนนะครับสามตัวนี่เพิ่นให้370นะครับหรือว่า073สามตัวนะครับ สำหรับสองตัวนี่ตาสุด ตีเป็น 6061นะครับ6061 62นะครับ60 61 62ตาสุดตีแบบนี้นะครับ เพราะว่านี่แหละครับ ตัว เพิ่นสีบังนะครับตัวเพิ่นสีบังก็คือตัวนี้แหละ สิเป็น0แล้วก็สิเป็น1แล้วก็สิเป็น2นะครับ สำหรับหลักหน่วยนี่นะครับ FC เบิ้งนะครับ จะหน้าเบิ้ง60 61 62นะครับ สำหรับ2ตัว3ตัวก็370 073นะครับ หรือว่า037นะครับ สลับกันอยู่นี่แหละนะครับ อ่ะนะครับ FC ไป หาเบิ้ง ที่ตาสุดตีไว้นะครับ นี่ของเจ้าดำนะครับ ที่ขีด ขาไว้นี่นะครับตาสุดเอาไปเสี่ยงมึงแล้วนะครับมันบ่คือนะครับ68 68แล้วก็1018นะครับ ตาสุดว่ามันบ่คือนะครับ ส่วน660หรือว่า90 61 62นี่คือนะครับ ฝันดีตาสุดฝันดีนะครับ เลยนำมาให้ FC เบิ่งอีกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ370 70 73นะครับสำหรับ ข้างบนนะครับตาสุดว่าเป็นบนนะครับ73 37นี่นะครับ สำหรับล่างนี่ ตาสุดมัก6นะครับ คิดว่าต้องเป็น6มาลางนะครับ60 61 62นะครับ เอา FC ไป เบิ่งฝันวันเสาร์นะครับ ฝันวันเสาร์ ฝันวันเสาร์นี่ ตาสุดได้แบบนี้นะครับ616 097สำหรับ3ตัวนะครับ2ตัวก็มี61 62นะครับ ฝันวันเสาร์นะครับ เป็นยังไงงวดนี้ฝันวันเสาร์ งวดว่างหันก็ ผิดไปแต้มเดียวนะครับ งวดนี้สิเป็นยังไง FC ก็รอคอยเบิ่งนะครับ FC เบิ่ง แคปไว้ครับ ได้นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวตาสุดจะให้เบิ่งโค้งสุดท้ายนะครับ โอเคครับ โค้งสุดท้ายบัดนะครับ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายตาสุดได้แบบนี้นะครับ3ตัวนี่073โอ้037แล้วก็เน้นไปที่37นะครับ03 03 07นี่ ล่องไว้นะครับ3773นะครับ อาจไปที่3773สำหรับ2ตัวก็06 09นะครับ1619กัน15นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะสุดที่ให้ FC แคปไว้นะครับ หามาค่าชอบก็จะได้นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ก็สิบ่ดังที่ให้จังใดนะครับ FC แคปเลยนะครับ3ตัวนี่อัดไป37นะครับ3773กับ037นะครับสำหรับ3ตัวนี่2ตัวนี่ อัดไปที่16 19นะครับ สำหรับ ผู้งบหน่อยนะครับผู้บ่อยากใส่งบหลาย ก็ เอาที่ตาสุด วงไห้นะครับ16 19นะครับ06 09นะครับ โอเคครับ FC แคปเลยครับ หนึ่งสอง ครับครับ อ่ะโอเคครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ทางช่องก็นำเสนอให้ FC นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เห็นแล้วเฮามักเฮาชอบเฮาก็จังเอานะครับ บ่มักบ่ชอบกะเบิ่งผ่านไปจะก่อนนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่3แล้วนะครับ FC ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมในช่องของตาสุดนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับมีแต่โศกตลาบหลั่งไหลเข้ามา เทเข้ามาในมื้อนี้วันนี้ด้วยเถิดขอสวัสดีครับ